คนเกิดวันที่สิบสอง มีชะตาชีวิตผกผันขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ เพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์มาอยู่คู่กัน ควรประคับประคองการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างระมัดระวังและไตร่ตรองทุกอย่างให้รอบคอบก่อนทำเสมอนะคะ เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย มักมีอารมณ์ขัดแย้งในตัวเองอยู่ตลอด เชื่อใจคนง่ายและมักถูกยุยงปลุกปั่นให้กระทำการใดๆก็ได้ ไม่ว่าถูกหรือผิด ด้านจิตใจจะอ่อนไหว อ่อนแอ แต่อวดหยิ่งถือดี ไม่ยอมสยบให้ใครง่ายๆ มีโทสะจริตและชอบทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ฟังใคร เลขสิบสองนี้เป็นเลขที่ต้องระมัดระวังเรื่องความลุ่มหลง หากหลงใครคนใดแล้วจะหลงอย่างไม่ลืมหูลืมตา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามค่ะ คนเกิดวันที่สิบสองเดือนมกราคม เป็นคนอวดดื้อถือดี ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร มีบุคลิกหยิ่งยโส แต่สติปัญญาดี เรียกว่ามีดีจะอวด ชอบทำตัวอยู่เหนือคนอื่นเสมอ มีความรักไม่ค่อยสมหวัง เพราะดวงขัดแย้ง แต่มีลูกน้องบริวารเชื่อฟังดีค่ะ คนเกิดวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ มีบุคลิกลักษณะเด่นกว่าคนอื่น เป็นที่น่าจับตามอง สติปัญญาพอใช้ การงานก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ รักใครจะรักแบบทุ่มเท เสียสละ บางครั้งเกินขอบเขต มีความใฝ่ฝันสูง และมักทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองสมหวังดั่งตั้งใจค่ะ คนเกิดวันที่สิบสองเดือนมีนาคม เป็นคนละเอียดละออและชอบงานด้านศิลปะ อยู่ที่ไหนได้ง่ายไม่ค่อยเรื่องมาก สติปัญญาพอใช้ แต่การแสดงออกเป็นไปแบบเรื่อยเฉื่อย ไม่ให้ความสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่าที่ควร มีความสุขตามอัตภาพค่ะ คนเกิดวันที่สิบสองเดือนเมษายน เชื่อคำคนง่าย ชอบมีลูกน้องบริวารเพียบพร้อม แต่ปกครองลูกน้องบริวารได้ไม่ค่อยดีนัก อาจถูกชักนำไปในทางที่ผิดได้ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ เพราะดวงชะตาหาเงินคล่อง สามารถแจกจ่ายให้ผู้อื่นแบบไม่เสียดายค่ะ คนเกิดวันที่สิบสองเดือนพฤษภาคม ถ้าเกิดในตระกูลยากจนจะไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ มักชอบใช้แรงงานมากกว่า แต่ถ้าเกิดในตระกูลร่ำรวย การศึกษาก็พอไปได้ไม่สูงนัก จะได้ทำงานค่อนข้างเหนื่อยยาก มีความรักไม่ค่อยสุขสมหวังนัก เดินทางไม่อยู่นิ่งติดที่จะก้าวหน้าได้มากกว่าค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน มีนิสัยทะเยอทะยานฟุ้งเฟ้อ รักความร่ำรวยสะดวกสบาย ไม่ค่อยเอาใจใส่การงานของตัวเองนัก ดวงชะตาจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่อารมณ์ของตัวเอง แต่งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือการเดินทางก้าวหน้าดีกว่าด้านอื่นๆค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ไม่ว่าจะเกิดในตระกูลใด ส่วนมากจะให้ความสนใจด้านเกษตรกรรม ชอบทำงานหนัก และไม่ชอบเป็นลูกจ้างใคร ชีวิตจะก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรติดขัด มีความรักแบบลุ่มๆดอนๆ แต่สามารถอยู่กันไปได้ตลอดค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม จะมีชีวิตก้าวหน้าอยู่เหนือผู้อื่น ลูกน้องบริวารพร้อมพรั่ง จะได้ทำงานที่ต้องเดินทางไปโน่นมานี่ตลอดเวลา และเหนื่อยยากมาก ความรักและครอบครัวดี มีหัวทางด้านศิลปะ สติปัญญาพอใช้ มีความรักใคร่เมตตาคนอื่น และพร้อมจะช่วยเหลือสนับสนุนเสมอค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนกันยายน เป็นคนชอบสังคม ชอบสนทนาวิสาสะกับผู้คนเยอะๆ การทำงานก็ต้องอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ ชอบทำตัวเด่นเหนือคนอื่น สติปัญญาดี แต่การแสดงออกมีมากกว่า มีความคิดสร้างสรรค์ดี ความรักไปได้เรื่อยๆค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม เป็นคนหยิ่ง ดื้อรั้นดันทุรัง แต่จิตใจโลเลไม่แน่นอน รักใครรักจริง แต่มักจะตัดสินใจโดยฟังคำคนอื่นเสมอ บางครั้งมุทะลุบู่บามเอาแต่ใจ เวลาดีก็ดีใจหาย ผิดเป็นคนละคน แต่อย่างไรเสียก็มีพวกพ้องรักใคร่กลมเกลียวมากมายค่ะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน ชอบทำตัวเด่น คิดว่าอยู่เหนือคนอื่นอยู่ในทุกๆเรื่อง พูดจาปากกล้าไม่เกรงใจใคร บางครั้งทำร้ายผู้อื่น เพราะการกระทำโดยไม่ตั้งใจนี้แหละ สติปัญญาเฉลียวฉลาด แต่ติดจะเกกมะเรกเกเร ถึงเป็นผู้หญิงก็เกเรอยู่ดีนะคะ คนเกิดวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม เป็นคนคิดการไกล มีหัวคิดสร้างสรรค์ดีมาก รักงานศิลปะและการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มุ่งหวังจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้ ความรักขึ้นขึ้นลงลงเหมือนดวงชะตา แต่อนาคตข้างหน้าจะเดินทางบ่อย และบั้นปลายชีวิตสุขสงบดีพอควรค่ะ